เอา มาดูหมอตาล อยากโชว์พาวครับ <laughs> โอ้จะรอดไหมตรงนี้เนี่ย รอดวะนี่ เป็นหลุมวะยำก่อนยำก่อน โอ้ไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวย่ำก่อนย่ำให้มันแน่นก่อน อู้ชันจัดครับถนน อู้ เกียร์อะไรเนี่ย นี่แหละมันต้องย่ำถนนก่อน ต้องเจอสายโหดครับขาแรง แจ๋วนี่แหละนี่เลยครับดูไว้เป็นประสบการณ์นะครับ คลิปผมบางทีมันก็มีทั้งสาระมีทั้งความรู้นะครับ มันไม่ได้ว่าจะไร้สาระซะตลอดไปครับ ถ้าช่องนี้ ไม่แน่ครับ
ช่องไหน
<laughs> ช่องนี้ เนี่ย ชายบ้านนาเนี่ย
ช่องเนี้ย
อะไรนี่ชายบ้านนาอะไรจะมาอยู่แต่รถดำนี่
หาสาระไม่เจอหรอก
ต้องชายดำซิ่งที่ โอ้อะไรมาใส่ชายบ้านนามาอยู่รถดำเฉยเลย
ก็ตอนแรกก็ทำนาเนาะ
ชายบ้านนาต้องไปอยู่นาเนอะ
เนี่ยกลัวมันมาอยู่ตรงนี้เลย
เนาะ
กลัวตรงสลิง เดี๋ยวกัน
ไหนตรงสลิงตรงไหน
นี่สลิงตรงนี้แหละ
ตรงนี้บ่
ครับ ก็ขุดแล้วก็กดสลิงเข้า
อ๋อ
เดี๋ยวให้การชูโกยนี่เข้า
นี่เปิดตรงนี้มาใส่หน่อยเนาะ
นู้นตรงนู้นน่ะลูกรัง
หรือมันโดนสลิงอีกบ่
ถ้าเปิดตรงนี้ก็สลิงนะครับก็สลิงมันพ่วงกันไปนู่น่
เออโดนสลิงเนาะ นี สายสลิงมานี่เอง
ครับ
มานี่
เนี่ย
เจาะเอาข้างๆนี่เนาะ นี่
ก็นี่เนี่ยดึงเอาเนี่ยดึงเอานี่ก็ได้นี่
เออ ครับ
ลูกรัง
เอา มาดูคาแรงครับเที่ยวแรกเลยครับหมอตาล จะรอดหรือไม่รอด
รอ
โอ้ดินมันแข็งบ่
แข็งโป๊ก แต่เพียงแต่
แต่มันลื่นนั่นน่ะ
ไม่
เนาะ
มันเที่ยวแรกมันก็อย่างนี้แหละ เดี๋ยวพอขูดไปวิ่งได้แล้ว
จันชูจะเจาะตรงนั้นให้ลึกเลยบ่
ครับเขาจะเจาะเขาจะหลังเสือแล้วมั้ย
โอ้หลังเสือไม่ได้หรอกงานนี้ หลังเสือ ขี้เกียจดูดน้ำ ต้องวางแผนดีๆอ่ะขุด
ก็บางทีก็เจาะฝั่งนู้นก็ได้
เนาะ
ครับ
เจาะข้างนู้นให้ลึกเนาะ
เจาะข้างนู้นให้ลึกครับ
เออแมนใช่ เอาข้างให้ลึกเหมือนนี่เนาะ พอนู่นลึกได้ปุ๊บเปิดน้ำนี่ไปนู่นเลยเนาะ
ครับ
เออ เอา มาดูหมอตาล พี่ คิดว่ารอดหรือไม่รอด มา
รอด รอดครับ รอด
รอดบ่
รอด รอด
อ่ะ ผมว่าไม่รอดไหม
รอด
เที่ยวแรกเลยไหม เดี๋ยวรอดู รอดู ต้องมีขึ้นสองรอบไหม
รอด
เลย โอ้
นะ เอานิดหน่อยครับ นิดหน่อย
ลื่น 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 ลื่น
เอา มา มา นี่
เหยียบ เหยียบ เหยียบ
ต้องเหยียบ ไม่ต้องเหยียบ ขึ้นธรรมดา
เหยียบ โอ้ ไม่เหยียบไม่ขึ้นเด้
ขึ้น โอ้โห
โอ้ มีการปล่อยคันเร่ง
เนี่ย มันจะมาอยู่ตรงเนี้ย เดี๋ยวให้จารย์ชูขึ้นมาแต่งตรงนี้นิดหนึ่ง
เอา เอาดูจารย์ชายครับ เอาคิวของจารย์ชายครับ มาดูครับ รอดหรือไม่รอด ไป เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างครับ ไป โอ้ โอ้ นี่เป็นดินดานนี่ตรงนี้นี่ นี่ เอา ตรงนี้เป็นดินดานครับ โอ้ ดินดานเนี่ยนี่ จารย์ชูน่าจะเจาะฝั่งนี้ให้ลึกมั้งนี่ เออ ไอ้ดินเหนียวนี่มันปลิ้นดีชิบหายเลยนี่ สุดๆ เลยแหละ โอ้ เอา พนักงานทำทางครับ เอา ดูอาจารย์ชายรอดหรือไม่รอด เออ ไป รอดไม่รอด โคตรแรงนะวะ โอ้ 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 <laughs> เอา คันน้องใหม่ครับ ฮึบ คันนี้รอบช้าครับ รอชมเลย เลย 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 ไป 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 ยาวไป เฮ้ย รถผมก็ยกกันชนได้สูงขนาดนี้แหละ โอ้ หายห่วงเลยอะ รถอายกได้เท่านี้แหละนนท์
คันนี้เป็นเหมือนน้องมะนาว ถ้ามันเอียงมันดับเลย
เออ เหมือนกันเลย ข้อเสียของเครื่องตัวนี้เลย โอ้ เหยียบแรงแท้ โอ้ โอ้ เยี่ยม โอ้ เออ มาดูเสี่ยโน่ครับ นี่ครับ รถทำทางครับ แผนกทำทาง โอ้ แน่นดีครับ เอาดินมาจากที่ขุดบ่อแรกมาใส่ครับ เปี้ยเลยอะ โอ้ เสี่ยโน่มาแบบสบายๆ เลยครับ <coughs> ฮีโน่ครับ JO 74 เกาะโบครับคันนี้ โอ้ สบายมาก บอกให้ถอยลงไป เอาหัวลงไปเลยพี่นนท์ เอา กลับตรงไหนล่ะทีนี้ เอา นี่ มีหลุมไหมแถวนั้นน่ะ พอ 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 มาดูร็อกกี้ 175 ครับ โจโจ้ทัวร์ พี่นนท์เขาทำกันชนยกมา เขาไม่กลัวครับ ไม่ต้องกลัวชนเลยครับ คันนี้กระบะใหญ่ครับ โอ้ ว้า ไก่ย่างครับ ไก่ย่าง <laughs> ว้าว หมอมาแล้ว เออ ลงไปเลย มีการมาดับเครื่องอีก ลงไปเลย ลงไปเลย อ้าว พี่นนท์ ไปปีนร่องหรือเปล่านั่นนะ โอ้ย สงสัยปีนร่องครับ แหม เรียบร้อยเลย เย็บ โอ้ โอ้ ดู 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 ไม่มียุบเลยอะ แน่นๆ เปี้ยเลยครับ โอ้ สุดยอดเลยครับ ได้ดินบ่อแรกมาใส่แจ๋วเลยอะ ไป โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ สวัสดีครับผม